สวัสดีค่ะ เจอกันกับวิดีโอต่อไปเลย จะเกี่ยวข้องกับกลไกการเพิ่มความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ในพืช ซี สี่ พืช ซี สี่ คืออะไร นักเรียนสงสัยไหมคะ ถ้าเขาถามว่าสารประกอบคาร์บอนที่เสถียรชนิดแรกในวัฏจักรคาลวินคืออะไร นักเรียนสามารถตอบได้ไหม จากที่เราเคยเรียนเนี่ย อาร์ ยู บี พี จับกับคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ เมื่อจับกันแล้วก็จะได้สารประกอบที่มีคาร์บอนหกอะตอม และตอนนั้นน่ะที่มีคาร์บอนหกอะตอมเขาไม่เสถียรจึงต้องแยกได้เป็นอะไรนะสองโมเลกุล นั่นก็คือ พี จี เอ ใช่ไหมคะ เจ้า พี จี เอ นี่แหละก็คือสารประกอบคาร์บอนที่มีความเสถียรในวัฏจักรคาลวินนะคะ แล้วทีนี้เมื่อพืชที่มีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์แล้วได้สารประกอบพวก พี จี เอ เนี่ยเรียกพืชเหล่านี้ว่าพืช ซี สาม นั่นเอง ดังนั้นถ้าเป็นพืช ซี สี่ ก็จะมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ค้นพบว่ามีพืชบางชนิดที่สามารถตรึงสารประกอบคาร์บอนที่เสถียรชนิดแรกเนี่ยมีคาร์บอนด้วยกันสี่อะตอม โดยไม่เหมือนกับวัฏจักรคาลวิน จึงเรียกพืชพวกนี้ว่าพืช ซี สี่ นั่นเอง พืชสามารถปรับตัวเพื่อเอาชนะความไม่สมบูรณ์แบบของการสังเคราะห์ด้วยแสง เพื่อให้เขาสามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างไปจากพืชพวกพืช ซี สาม ใช่ไหมคะ เราจึงเห็นพืช ซี สี่ แล้วก็พืช ซี เอ เอ็ม เนี่ยเกิดขึ้นมาตอนนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างพืช ซี สาม และพืช ซี สี่ ก่อน โดยดูที่โครงสร้างใบ โดยเมื่อกี้เนี่ย ซี สาม กับ ซี สี่ จะแตกต่างกันก็คือมีสารประกอบที่เสถียรที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นพืช ซี สาม สารประกอบที่เสถียรคือ พี จี เอ แต่ถ้าพืช ซี สี่ เนี่ยสารประกอบที่เสถียรเนี่ยจะมีคาร์บอนด้วยกันสี่อะตอม เดี๋ยวเราเข้าไปศึกษากันนะคะ ตอนนี้เรามาดูโครงสร้างของใบก่อน จากภาพด้านซ้ายเป็นโครงสร้างตัดตามขวางของพืช ซี สาม ส่วนด้านขวามือเป็นใบพืชตัดตามขวางของพืช ซี สี่ อันดับแรกเราลองมาพิจารณาในส่วนของชั้นมีโซฟิล ชั้นมีโซฟิลของพืช ซี สาม จะเห็นว่ามีรูปร่างที่แตกต่างกันชัดเจน โดยจะมีสองแบบนะคะด้านบนจะเรียกว่า palisade mesophyll ส่วนด้านล่างที่มีรูปร่างค่อนข้างจะรีเนี่ย ก็จะเป็น spongy mesophyll ถ้าเราจำได้อะ ส่วนต่อไปพืช ซี สี่ ล่ะ พืช ซี สี่ ถ้าพิจารณาในชั้นมีโซฟิลเนี่ย เราจะเห็นว่า เอ๊ะ รูปร่างของเขาเนี่ยจะคล้ายคลึงกันหมดเลย จึงไม่สามารถแยกได้เลยว่าไอ้เจ้าตัวไหนเป็น palisade ตัวไหนเป็น spongy ใช่ไหมคะ นี่คือความแตกต่างพืช ซี สาม จะมีมีโซฟิลสองแบบ คือ palisade และ spongy ส่วนพืช ซี สี่ ไม่สามารถแยกชนิดของมีโซฟิลได้ ข้อแตกต่างข้อที่สองนั่นก็คือ ลองพิจารณาที่ส่วนของ bundle sheath ถ้าเป็น bundle sheath ของพืช ซี สาม เราจะไม่พบคลอโรพลาสต์อยู่ภายใน bundle sheath ส่วนพืช ซี สี่ เนี่ยภายใน bundle sheath เนี่ยจะมีคลอโรพลาสต์อยู่นั่นเอง นี่คือความแตกต่างที่สำคัญสองประการนะคะอ่ะเราลองมาดูพวกพืช ซี สาม อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ก็คือเกี่ยวกับชั้นมีโซฟิลและ bundle sheath ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวอย่างของพืชพวก ซี สาม เนี่ยจะพบก็คือพืชทั่วไปที่เราพบใช่ไหมคะ อย่างเช่น ข้าว ข้าวสาลี ถั่ว หรือแม้แต่ต้นมะม่วง ต้นทุเรียนเหล่านี้ก็จัดเป็นพืช ซี สาม สามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมปกติ แต่ถ้าเป็นพืช ซี สี่ พืช ซี สี่ มักจะอยู่ใน ถิ่นกำเนิดที่อยู่ที่เขตศูนย์สูตร ก็คือจะมีสภาพภูมิอากาศที่แห้งแล้งหรือว่าร้อนขึ้นมานิดนึง พืชที่สามารถเติบโตได้ก็อย่างเช่น พวกข้าวโพดอ้อยบานไม่รู้โรย หรือแม้แม้แต่พวกหญ้าต่างๆนะคะอ่ะลองมาดูภาพกัน ด้านบนก็จะมีพวกข้าวสาลี หรือว่าแม้แต่ต้นถั่วใช่ไหมคะ ส่วนพืช ซี สี่ ก็จะเป็นพวกหญ้าเป็นส่วนใหญ่อ่ามีหญ้าข้าวโพดต่างๆ ต่อไปความแตกต่างนอกจากโครงสร้างภายในใบแล้ว เราลองมาศึกษาลักษณะของเซลล์ bundle sheath เนี่ยจะมีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้น เรามาดูกันนะคะ การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ในพืช ซี สี่ เนี่ยจะเกิดด้วยการสองครั้ง ถ้าพืช ซี สาม ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์แค่ครั้งเดียว แต่พืช ซี สี่ ตรึงสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งจะตรึงที่ชั้นมีโซฟิล ส่วนครั้งที่สองจะตรึงที่ bundle sheath จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม bundle sheath จึงต้องมีคลอโรพลาสต์นั่นเอง โดยผลผลิตที่ได้ที่มีความเสถียรนั่นก็คือพวก โอ เอ เอ ที่มีคาร์บอนสี่อะตอมนะคะ เอนไซม์ที่ใช้ก็จะไม่ใช่ อาร์ ยู บี พี แต่เป็น พี อี พี carboxylase แทนนะคะ ด้านซ้ายด้านบนเนี่ยเป็นโครงสร้างของพืช ซี สาม ใช่ไหมจะมีอ่า palisade spongy bundle sheath ไม่มีคลอโรพลาสต์ แต่ถ้าเป็นขวามือภาพตรงนี้เนี่ยชั้นมีโซฟิลจะแยกไม่ชัดเจน ส่วนใน bundle sheath ก็จะมีคลอโรพลาสต์ ในส่วนของชั้นมีโซฟิลเนี่ยของพืช ซี สี่ ก็จะมีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนครั้งที่หนึ่งใช่ไหมคะอ่าโดยใช้ พี อี พี carboxylase แล้วก็จะนำคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ bundle sheath เข้าสู่วัฏจักรคาลวินต่อไปเดี๋ยวเราไปศึกษาขั้นตอนอย่างละเอียดกันค่ะ ทีนี้เราก็มาดูขั้นตอนของการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืช ซี สี่ กันนะคะ จากที่ครูบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าพืช ซี สี่ เนี่ยมีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สองครั้งด้วยกัน ครั้งที่หนึ่งจะเกิดขึ้นที่มีโซฟิล ส่วนครั้งครั้งที่สองเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ bundle sheath นะคะ โดยที่มีโซฟิลคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเข้ามาภายในใบ โดยจะเปลี่ยนรูปเป็นไฮโดรเจนคาร์บอเนต ไฮโดรเจนคาร์บอเนตตัวนี้ก็จะจับกับ พี อี พี ได้เป็นสารประกอบที่มีคาร์บอนสี่อะตอมที่เรียกว่า โอ เอ เอ เจ้า โอ เอ เอ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นมาเลต มาเลตหรือว่ากรดมาลิกนะคะ เมื่อได้เป็นมาเลตแล้วเจ้ามาเลตเนี่ยก็จะถูกส่งต่อไปที่ bundle sheath โดยผ่านช่อง plasmodesmata เมื่อมาเลตเข้ามาสู่ bundle sheath แล้วก็จะสลายได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับไพรูเวต โดยเจ้าไพรูเวตจะถูกส่งกลับไปยังชั้นมีโซฟิลเหมือนเดิม ไพรูเวตตัวนี้จะนำกลับไปทำไม ก็คือจะนำกลับไปใช้ในการสร้าง พี อี พี ใหม่อีกครั้งโดยใช้ เอ ที พี นั่นเอง ต่อไปเจ้าคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ใน bundle sheath ก็จะเข้าสู่วัฏจักรคาลวินเพื่อสร้างเป็นน้ำตาลนั่นเองนะคะ ก็ให้นักเรียนไปทบทวน หนึ่ง เกิดในมีโซฟิล สอง เกิดที่ bundle sheath นะคะ ซึ่งเมื่อได้ทราบการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืช ซี สี่ แล้วเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพืชเหล่านี้ มีประโยชน์อย่างไร นั่นก็คือจะทำให้พืชที่ได้รับความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์น้อยเนี่ย สามารถเพิ่มความเข้มข้นใน bundle sheath ได้มากขึ้น นั่นก็คือถ้าเราพิจารณาว่าพืช ซี สี่ เนี่ยเขาจะเจริญในสภาพภูมิอากาศที่ค่อนข้างจะมีอุณหภูมิสูงใช่ไหมคะ ดังนั้นปากใบของเขาก็จะไม่ได้ว่าเปิดกว้างเหมือนกับพืช ซี สาม ดังนั้นคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะเข้าไปยังในปากใบเนี่ยก็จะน้อยมีความเข้มข้นน้อยใช่ไหม เจ้าพืชเหล่านี้จึงต้องปรับตัวแบบนี้แหละก็คือตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สองครั้งเพื่อที่จะเพิ่มความเข้มข้นภายในใบนั่นเองนะคะ ทำให้เขาสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลองเปรียบเทียบระหว่างพืช ซี สาม กับพืช ซี สี่ ก็คือถ้าเป็น bundle sheath เนี่ยจะไม่มีหรือมีก็ได้ในพืช ซี สาม และคลอโรพลาสต์ใน bundle sheath ก็จะไม่พบในพืช ซี สาม ใช่ไหมคะ พืช ซี สาม จะตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เพียงหนึ่งครั้ง โดยใช้ อาร์ ยู บี พี จับกับคาร์บอนไดออกไซด์ สารประกอบที่เสถียรที่ได้ก็จะเป็น ที จี เอ ที่มีคาร์บอนสามอะตอม การเกิด photorespiration ก็คือจะเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าเป็นพืช ซี สี่ จะมี bundle sheath และมีคลอโรพลาสต์ใน bundle sheath ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สองครั้ง สารที่ใช้ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ถ้าเป็นครั้งแรกจะตรึงคาร์บอนไดออกไซด์โดย พี อี พี ส่วนครั้งที่สองจะใช้ อาร์ ยู บี พี ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ สารประกอบที่เสถียรที่ได้ในวัฏจักรการตรึงคาร์บอนก็จะเป็น โอ เอ เอ ที่มีคาร์บอนสี่อะตอม ส่วนการเกิด photorespiration เนี่ยจะเกิดได้น้อยหรือไม่เกิดเลย เพราะว่าพืช ซี สี่ จะมีกระบวนการทำให้เพิ่มความเข้มข้นภายในเซลล์ได้ใช่ไหมคะ เขาจึงไม่มีทางเลยที่จะขาดแคลนคาร์บอนไดออกไซด์ ทำให้เขาสามารถเกิดกระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ได้ตามปกติ ไม่จำเป็นต้องเกิด photorespiration นะคะ